สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ฝนก็จะตกอีกแล้วดู <laughs> ฝนตั้งเขาอีกแล้ว <laughs> มืดมาเลยนะครับเนาะ ไปเดี๋ยววันนี้งดขายบอนสีก่อนนะครับ เราไป ชมบอนสีดีกว่า <laughs> บอนสีที่บอนสีที่จะชมก็ ไม่มีอะไรหรอก ก็มาอวดตู้นี้แหละ เราไม่ได้เปิดนานแล้วนะตู้เนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดดูตู้นี้กันบ้างนะครับเนาะ เปิดดู เดี๋ยวขอ เอาอันนี้ออกก่อนอ่าเปิดตู้นะครับดู โอ้ บอนสีของเรา โตดีมากนะครับทุกท่านดูเถอะดูเถอะ โอ้อันนี้เพชรพระนครเนาะ เพชรพระนครด่างสวยมากครับ ด่างแบบเนี้ยด่างแบบเนี้ยเอาทำแม่พันธุ์อะดีนะ เนี่ยด่างแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโวคาโนด่างแบบเนี้ยกำลังดีเลยนะครับนี่ดารานพรัตน์ มาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมพระเอกของเราสีเลิกงาม <laughs> ดูครับเนาะ เนี่ยครับมันร้อนนะครับใบก็จะไหม้ช่วงที่ด่างนะครับ ก็จะไหม้หมดนะครับดูนี่ ตรงที่ด่างๆอ่ะไหม้นะครับเพราะว่า โดนอ่า หยดน้ำนะครับพอหยดน้ำหยดใส่ปุ๊บ แล้วก็เกิดความร้อนนะครับน้ำก็จะร้อน ทำให้ใบบอนสีเรา เสียหายไหม้ได้นะครับแต่ผมก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยหยดน้ำแบบเนี้ย นี่ แต่ผมก็ ไม่คิดอะไรมากหรอกนะครับเนาะ <laughs> ของมันงอกใหม่ได้นะครับเดี๋ยวมันเสีย เดี๋ยวเขาก็ออกใบใหม่ได้นะครับ ช่วงนี้บอนสีก็กำลังคึกคักเลยนะครับผมว่าช่วงนี้บอนสีคึกคักนะทุกท่าน คนขายบอนสีก็โอ้โห อวดกันจังเลยขายดีนะครับ <laughs> บางคนก็แซะกันนะครับในกลุ่มนี่ <laughs> ผมนี่เข้าไปอ่านก็สนุกเหมือนกันนะ คือเดี๋ยวผมขอดึงใบนี้ออกก่อนเนี่ยเนี่ยมันเหลืองๆแบบเนี้ยดึงเลย นี่ อู้หัวน่าจะโต อ่าหัวน่าจะโตนะครับเพราะว่า อันนี้มันเปอร์เวอร์อ้ากว้างแล้วนะครับมันเปอร์เวอร์ละนี่ อ่า ศิลาหุ้มทองแผงนะครับเนาะแผงด่างชมพูเอิดแผงด่างแดงนะครับ นี่เป็นรถ ไม่ค่อยด่าง แต่เดี๋ยวผ่าก็อาจจะด่างก็ได้รถต้นนี้เนาะ <laughs> ก็ในกลุ่มเขาก็แซะกันบอกว่าขายดีเนาะ ผมก็ สนุกอะเข้าไปอ่านนะครับแซะกันไปแซะกันมา <laughs> บางคนก็ บางคนก็ไปแซะบอกว่าที่ขายดีอ่ะเพราะขายถูกหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ได้สนใจนะผม ผมจะขายราคาแบบเนี้ยคือผมทำเองนะครับใช่ไหมทุกท่านทุกท่านก็อยากได้ของถูกๆ <laughs> แต่บางต้นมันต้นทุนมันมาแพงเราก็ ขายแพงก็ตามนั่นแหละโอ้ย ไม่ต้องไป ซีเรียสนะครับเนาะของมันกินไม่ได้อะ <laughs> แต่มันมีความสุขทางใจไงมันเป็นของสะสมนะครับเราก็ขายพอประมาณ อันไหนที่มันสวยเราก็ขายพอประมาณนะครับก็อย่าไปแพงมากอย่าไปเวอร์วัง ใครขายต้นสองสามหมื่นแล้วมีคนซื้อผมก็ดีใจด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้น <laughs> เอาหน้าเรื่องของเขามาเรามาดูบอนสีเรากันต่อโอ้พรรัตนะต้นนี้ พรรัตนะต้นนี้ออกลูกแล้วนุ่นไง ออกลูกแล้วนะครับพรรัตนะ อืมไอแพนด้า ไอแพนด้ามาดูบอนสีด้วย มาก็เนี่ยครับตัวเนี้ยมันชอบกินน้ำ กินน้ำในถาดรองบอนนะครับ เนี่ยดูสิ เห็นไหม นั่นไง กินน้ำในถาดรองบอนโอ้ ผมก็นึกว่าน้ำมันแห้งเพราะอะไรไอตัวนี้มันมากินนี่หว่า <laughs> เออเราก็เติมน้ำไปสิ ไอ้นี่ก็กินนะครับน้ำเอาใส่กะละมังไว้ให้ก็ไม่ไปกินมากินน้ำรองบอน สงสัยจะมีโปรตีน นี่ครับตู้นี้นะครับเนาะสวยเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันบ้างนะครับทุกท่าน นี่ครับทุกท่านสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่ผมอนุบาลไว้นะครับก็มีไม้ใหม่ๆที่ ผม ซื้อมาเก็บด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรักเอยเนาะอันนี้ก็ไม่ใหม่นะครับแต่หน่อเต็มเลยดู หน่อเล็กๆเต็มเลยนะครับรักเอยต้นนี้ เดี๋ยวไว้แยกนะครับเดี๋ยวไว้แยกหน่อแล้วก็อนุบาลแบ่งปันกันนะครับ อันนี้เป็นบอนสีรัตนเทพนะครับทุกท่าน นี่เริ่มมีชื่อแปลกๆแล้วนะ <laughs> บอนสี รัตนเทพนะครับ สวยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแสงทองคำนะครับเป็นไม้ด่างเหลือง ช่วงนี้ไม้ด่างเหลืองกำลังมานะครับทุกท่าน กระแสกำลังมานะครับผมก็เลยเก็บไว้เนาะ ชื่อว่า แสงทองคำนะครับ แล้วก็เป็นไม้พื้นโวคาโน อันนี้เป็นมณีนพรัตน์นะครับมณีนพรัตน์ อันนั้นเป็นลูกไม้ทางสวนนะครับลูกลูกไม้ อันนั้นก็ลูกไม้นะครับ แล้วก็จะมี ราศีมีนนะครับนี่ราศีมีน นี่ครับราศีมีนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนอันนี้เป็นนพเก้านะครับโอ้ต้นโตๆเลย ต้นพวกนี้ส่งยากนะครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้พี่เขาดูหน่อยเพราะว่าพี่เขาอยากได้นพเก้าห้าต้นนะครับ แต่ส่งยากอ่ะโอ้ต้นมันใหญ่นะครับเนาะตอนนั้นเอาขายไม่มีคนซื้ออะครับ เอาขายแล้วไม่มีใครซื้อเนาะเขามีกันหมดแล้วนะครับ มันก็เลยโตแล้วก็ส่งยากนะครับอันนี้เป็นตู้ ตู้แบบที่ผมอนุบาลไว้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้ นู้นกันบ้างครับ นี่ครับทุกท่านตู้นี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่ ผมอ่ะเก็บบอนสีไว้แบบ ตั้งแม่นะครับเก็บไว้ตั้งแม่ดูสิบอนด่างบอนอะไรอันนี้เป็น รัตนรุ่งเรืองนะครับสวยๆเลย ลูกไม้นี่ก็สวยดูด่างสวยมากลูกไม้ต้นนี้ อ่า อันนี้เป็นดิสเดสตินีนะครับเดสตินี เกาะเกตนี่มันก็ยังมีเนาะ เศรษฐีพันล้านเห็นไหมผมก็ยังเก็บอยู่ดูรัตนสินต้นนี้ แดงแปรดเลยรัตนสิน เพชรเจ็ดสีครับทุกท่านเออเพชรเจ็ดสีนี่สวยนะ ผมแนะนำ เดี๋ยวผมผ่าไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีนี่เอามาแบ่งปันนะครับเพชรเจ็ดสีด่างสวยมากทุกท่าน นี่ก็เป็นโวคาโน่นะครับ โวคาโน่เป็นชื่อกาแฟนะครับไม่ใช่ <laughs> อันนั้นคาปูชิโน่ <laughs> นี่ครับนี่เป็นมหาเทวีมหาเศรษฐีนี่มหาทั้งสองอัน แล้วดูบอนเก่า บอนเก่าที่ทุกท่านลืมไปแล้วนะครับนารีบูรพานี่ยังไม่ได้ผ่าเลย เห็นไหมสวยครับนารีบูรพาแล้วดูองค์หญิงทอฝันของผมโอ้โหด่าง ด่างสวยอะ่ะ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นกระถางกระถางสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจับขึ้นกระถางสิบเลยแต่แต่ยังไม่มีที่ไว้อะทุกท่าน ดูเถอะครับ นี่เป็นมณีมรกตเนาะ เนี่ยดูเถอะมันยังไม่มีที่ไว้นะครับบางต้นก็เผือก ต้นเก่าๆก็ยังเก็บไว้นะพวกเกาะเกร็ดพวกอะไรพวกเนี้ยเห็นไหม ไอ้อะไรนะ อัปสรสวรรค์นะครับ นี่ ผมก็ยังเก็บไว้รวมๆกันเนี่ยสวยนะทุกท่านดูสิ เลี้ยงบอนสีนะครับเก็บไว้รวมๆกันสวยอันนี้ออกดอกสามรอบแล้ว แล้วก็มีเกสร ตัวผู้ด้วยนะตรงนั้น เอาไว้ก่อนเถอะขี้เกียจผสมแล้ว <laughs> ต้องเอาไม้เทพๆผสมเข้ากันนะครับมันถึงจะออกมาสวยเนาะ เอาเลื่อยเปื่อยผสมก็ออกมาไม่ค่อยสวย นี่ครับนี่ก็เป็นอีกตู้วันนี้พาชัวพาชมนะครับเนาะตู้บอนสีนะครับ ช่วงนี้บอนสีก็ราคาจับต้องได้แล้วนะครับทุกท่านก็ ก็เอามาเลี้ยงมาชื่นชมกันได้นะครับเนี่ยอย่างผมก็เนี่ยชื่นชมนะครับสนุกดี ชื่นชมบอนสีตอนเช้านะครับเดี๋ยวไปดูตู้นู้นบ้างนะครับ นี่ตู้นี้ก็สวยเห็นไหม ดู <laughs> ดูรักเอยต้นนี้ ลูกหลานเต็มเลยนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเนาะด่างสวยดีนะครับ มาอีกแล้ว มากินน้ำบอลอีกแล้ว <laughs> ไอตัวนี้นี่ นี่ครับ นี่เป็นเลกาซี่นะครับทุกท่าน เดี๋ยวหมุนก่อน อืมเลกาซี่นะครับดารานพรัตน์นะครับเนาะ นี่ดารานพรัตน์ต้นใหญ่แล้วนะครับดูต้นแก่ๆจะเป็นแบบนี้นะครับดารานพรัตน์เนาะ สวยๆเลย อันนี้เป็น อะไรนะมณีล้อมเพชรที่ไม่ค่อยด่าง แต่มันสะกิดด่างมาละ <laughs> ดูชายชนต้นนี้ครับ อ่าชายชนนะสวยตลอดกาลนะครับเป็นไม้ที่สวยตลอดกาลเลย หญิงทอฝันเนาะกระบี่นายร้อยนะครับดู ด่างสวยมากครับกระบี่นายร้อยต้นนี้ ด่างสวยนะครับ โอ้ดูอันนี้ใบนี้ตายนะครับ <laughs> ดึงออกดูมันเผือกเถอะครับ ผ่ามานี่ไม่รอด สาวนครชัยศรี ก็สีกาญจนานะครับนี่สีกาญจนา เกาะเกร็ดนี่ก็ด่างเยอะนะครับผมซื้อมาด่างเยอะมากนะครับเนาะ ก็ต่อไปก็ไม่เอาด่างเยอะๆแล้วนะครับ แล้วก็อีกาแดงนะครับโอ้อีกาแดงต้นนี้น่าจะมีลูกนะครับ นี่อีกาแดง นี่ก็อีกาแดงนะครับ นี่ จดชื่อไปละรอสมาคมอย่างเดียวนะครับ รัตนรุ่งเรือง ลูกไม้อะไรก็มีนะครับในนี้เนาะเป็น บอนสีนะครับที่ผมสะสมไว้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ขายบอนสีนะครับทุกท่าน <laughs> ขายบอนสีทีไรก็ <laughs> แอบโดนบ่นทุกทีนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับน้องบอนสีมันมีไม่เยอะมันมีแค่เนี้ยครับของเบิดชัยเนาะ ผ่าไปก็ไม่ค่อยงอก ไอ้ที่มันงอกก็เราก็เอามาทยอยขายทีละต้นสองต้นนะครับมันเลยมีไม่เยอะนะครับ นี่ครับสวนเบิดชัยบอนสีก็มีประมาณนี้แหละทุกท่านมีไม่เยอะเห็นไหมครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้ขายบอนสีนะไม่มีอะไรมากนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ